ครับช่างแว่นครับอยู่คลองเปรมประชากรตรงวัดดอนเมืองครับ ก็เป็นสภาพ ของคลองนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็มีชุมชน นะฮะ อันนี้ฝั่งถนน สงประภาครับ ฝั่งโน้นก็มีรถ มีเรือเก็บขยะนะฮะ กำลังจะมา ก็ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายก็สนามบินดอนเมืองนะครับ หรือข้ามสะพานลอยตรงไปก็ใช่นะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ